สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเนตรชนก แมนสถิตย์ อยู่ชั้นม.6/4 เลขที่ 15 ค่ะ อันนี้ GAT ที่เอามาก็จะเป็น GAT ปี 60 เป็น conversation นะคะ ก็จะประมาณว่าเกี่ยวกับ business meeting ก็คือการประชุมของบริษัทนั้น มี secretary ก็คือมีเลขา กับมีหัวหน้า มีบอส เลขาบอกว่า "We need to book a meeting room for tomorrow, but there aren't many left." หมายถึงว่า พวกเราเนี่ยต้องกำลังจะจองห้องการประชุมในวันพรุ่งนี้ แต่ว่ามันไม่มีห้องเหลือเลย แล้วก็จุดๆๆแต่บอสก็ตอบกลับดูประโยคถัดไปคือบอสก็ตอบกลับมาว่า "Please try your best to get us a room." แสดงว่าประโยคนี้ก็ต้องเข้ากัน เขาบอกว่าแบบว่าขอร้องว่าแบบคุณพยายามทำให้แบบดีที่สุดในการหาห้องสำหรับวันพรุ่งนี้ You know we can't reschedule the meeting. Reschedule ก็ประมาณว่า เลื่อนประชุมหรือว่าเลื่อนประชุม ค้านก็แปลว่า คือเราเลื่อนประชุมไม่ได้ จาก choice เนี่ย ดูจาก choice ข้อที่เราควรจะตัดก่อนเลยก็จะเป็นข้อที่ 2 กับข้อที่ 5 ก็คือ "You know I'm busy" กับ "Tomorrow is a busy day for me" คือมันเป็นประโยคที่เลขาไม่พูดกับเจ้านายอยู่แล้วค่ะ ก็เหลือ 3 กับ 4 คือ we can postpone the meeting คือเราสามารถเลื่อน meeting ไปได้ แต่บอกว่า please try your best ก็คือขัดแย้งกัน กับประโยคที่ 4 the deadline has passed มันเลยกำหนดไปแล้ว ไม่ ถ้าเกิดเลยกำหนดหัวหน้าก็จะไม่พูดแบบนั้น ก็จะตอบข้อที่ 1 I'm still working on it หมายถึงว่า คือกำลังดำเนินงานให้อยู่ ต่อมานะคะก็คือข้อที่ 10 ต่อกันเลย เลขาก็ตอบว่า จุดๆ I will also make sure all the presentation slide are ready on the computer. ก็ประโยคว่าอะไรไม่รู้ เขาบอกว่า also make sure คือแน่นอนอยู่แล้วว่าสไลด์เนี่ยเสร็จแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะขึ้นบนคอม หัวหน้าก็เลยบอกว่าดีแล้ว และอย่าลืมทำ handout หมายถึงว่าแบบคำแปลประกอบสไลด์ organize for the meeting หรือว่าคำแปลประกอบสไลด์ประมาณนี้ค่ะ จากอันนี้หัวหน้าก็บอกว่าดีก็เป็นบวก choice ก็จะ you can help me if you want to คุณสามารถช่วยฉันได้ถ้าคุณอยากจะช่วยแล้วก็ไม่พูดกับเจ้านายอยู่แล้ว กับ you should have known this คุณควรจะรู้อันนี้นะก็ไม่น่าใช่ This problem happen all the time. This happen all the time ก็จะมาประมาณว่า ปัญหานี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลา ก็ไม่ได้ใช้พูดกับเจ้านายอีก I don't know that คือฉันไม่รู้อะไรเลยเรื่องนั้นเลยก็ไม่น่าใช่ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบกับหัวหน้าว่า I will do my best ฉันจะทำให้ดีที่สุด แล้วหัวหน้าก็เลยบอกว่า good ดีอะไรก็ถึงจะเป็นประโยคที่เข้ากันมากที่สุดใน conversation นี้นะคะ ประโยคสุดท้ายข้อที่ 11 นะคะ ก็เลขา จากที่ฝั่งหัวหน้าพูดว่าอย่าลืมทำคำแปลประกอบสไลด์ด้วยนะ อะไรอย่างนี้ เลขาก็บอกว่า Don't worry, Anne and I will see to it. ไม่ต้องกังวล ฉันกับแอนจะเป็นคนดูเรื่องนี้ให้เอง หัวหน้าก็เลยบอกว่าจุดๆ see you all tomorrow ก็เป็นประโยคอันนี้บอกลา เป็นประโยคบอกลาแล้ว ก็ ประโยคบอกลาก็ดูจาก choice นะคะ แบบว่า I know you good friend ฉันรู้แล้วว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีอะไร ก็ไม่น่าใช่ ไม่น่าจะตอบแบบนี้ We solve many problems หมายถึงว่าพวกเราแก้ปัญหามามากมาย มันดูแบบตัดพ้อไป See you tomorrow พวกเราแก้ปัญหามามากมาย เจอกันพรุ่งนี้นะ มันดูแบบตัดพ้อไปนิดหนึ่งก็ไม่ Then the coach school our meeting today หมายถึงว่านี่แหละคือเหตุผลที่เราต้องประชุมกันในวันนี้ ก็เหมือนเรียกว่าประชุมว่าเออยังไงหาห้องได้ยังอะไรก็เก็บไว้ก่อน สี่คือ the report need to be typed หมายถึงประมาณว่าต้องพิมพ์รายงานในที่ประชุม See you all tomorrow พิมพ์รายงานในที่ประชุม จากประโยคข้างหน้าก็ยังไม่ตรงกันเท่าไหร่ กับ You two will be promote หมายถึงว่าคุณสองคนเนี่ยแทจะได้รับการเลื่อนขั้น แค่แบบทำสไลด์ได้รับการเลื่อนขั้นก็ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ก็เลยตอบข้อที่